เอาละครับสวัสดีครับผมพบผม JORDYY Motherfucker นะครับแล้ววันนี้เราก็กลับมาต่อกับเกม No Tyrant นะครับนะน่าจะอ่านว่า Tyrant แล้วนะครับนะน่าหรือว่า Tyrant เนี่ยนะก็ช่างแม่งแล้วกันผมตั้งชื่อภาษาไทยแล้วกันนะชื่อเกมว่าบุกฆ่าพาเยสนะครับนะเออชื่อเกมนี้แล้วกันนะโอเคมาต่อกัน part สองดูซิว่าภารกิจคราวนี้เราต้องไปล้มล้างอะไรในประเทศอ่าเรียกว่าประเทศอะไรนะซาลิมแลนด์นะครับนะอ่าไปลุยเลย สวัสดีครับคุณหน้ากากอ่า สิ่งที่เราทำได้เปิดเผยด้านมืดของประเทศนี้เรียบร้อยแล้วโอ้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะ ไม่รุกป่าเย็ดเคชื่อบทที่สองก็ ใช้ได้อยู่นะไม่รุกป่าเหรองั้นเดี๋ยวไปดูซิ เอ้า อะไรอะอ๋อคือกูต้องไปคุยอีกรอบเนี้ยนะครับอ่ะ อ่ะประท้วงค่ะฟาร์มไก่ฉันไม่รุกเอ้ยอีนี่อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า งั้นจัดการให้ไม่รุกป่าซะเย็ดเคอีหมอนี่คือ อีนางตัวดีคือ ฟาร์มไก่เหรอ โอ้โห สถานที่คืออะไรเนี่ยที่หายแล้วนะครับ ไม่บุกรุก ไม่บุกรุกป่าเหรอ ป่าเด็ป่าเด็น้อง ฟาร์มไก่เหรอพวกมึงอะฟาร์มไก่ใครครับไม่รู้นะกูฆ่าทิ้งเสียหมดเลยนะครับนะเอาแล้วครับมันดินี่ก็มันดิบุกรุกเหรอไม่รุกป่าเหรอน้องอุ้ยเย็ดเข้โคตรระห่ำอะภารกิจคือวางระเบิดใช่ไหมอ่างี้ก็สวยดีครับมาเดี๋ยวน้องสวยเด็น้องสวยจัดเลยเด็เอ้ย ระห่ำไปละกูระห่ำไปละไอ้สัตว์อุ้ยมาเด็ ผมเกลียดอีนี่พอดีเลยนะฟาร์มไก่เนี่ย จัดการซะหน่อยละกันเพราะว่าเป็นขวัญตาแห่งประชาชี ทุกคนเขาจะได้ชื่นชมกูซะหน่อยว่ากูเนี่ยมาทำลายไม่รุกป่าหรอ ฆ่าให้หมด นี่คือพนักงานที่แกจ้างมาใช่ไหม และหน้าตาแม่งคุ้นๆเนี่ยนะไอ้เหี้ยหน้าตาเธอมันคุ้นๆเหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่เป็นฟาร์มไก่ไอ้สัตว์มาเนี่ยอืมฟาร์มไก่เหรอมึงอ่ะอืมแตกให้หมดไอ้สัตว์เอ้ยอุ้ย มาจากไหนอ่ะไอ้เหี้ย มาจากอ่ะอุ้ยล้มเหลวครับโอ้กูตาย เหี้ยเคลียร์ไปทีละพื้นที่ครับเดี๋ยวเราจัดการตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อ่าโรงงานบ้านพักของคนเลี้ยงไก่ใช่ไหม บ้านพักของคนเลี้ยงไก่อ่ะกูวางระเบิดแค่นั้นรู้แค่ว่ากูวางระเบิดแค่นั้นวู้ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะครับตรงนี้เยอะครับหนีก่อนถอย เป้าหมายคือกี่ที่วะเนี่ยในการทำลายล้างฟาร์มไก่ของมันเนี่ยนะครับ เยอะมากเลยนะ คือภารกิจหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมดูทรงแล้วเนี่ย เฮ้ย เอาแล้วมึงงานยากครับ แน่นอนอ่ะไอ้นี่มันมีตังไงมันมีตังเลี้ยงไก่ไงมันน่าจะมีตังจ้างลูกน้องมาเฝ้าฟาร์มไก่เยอะอยู่เหมือนกันนะหน่อยอุ้ยมาแล้วจุกจุก ใจเย็นไอ้หนุ่มจะจะฆ่าพี่มันยากหน่อยมันน่าจะมีแบบ stealth ป่ะวะ นี่คือรถขนไก่มึงเหรอ กูระเบิดแค่นั้นแหละนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ ไก่มึงอ่ะจะไม่ได้ออกไปสู่สายตาประชาชนแม้แต่คนเดียวสัตว์กูบอกให้นะครับ อ่ะ ฆ่าให้หมดนะครับอย่าทำตัวโฉงฉางนะครับเราคือผู้บุกรุกนะ อย่าทำตัวแบบว่าเป็นที่โดดเด่นเกินไปนะครับต้องทำตัวให้มันดูแบบ ไม่ต้องโดดเด่นมากนะนี่คือไม่โดดเด่นเลยนะครับก็คือกูวางระเบิดเนี่ยแหละคือไม่โดดเด่นละนะคุณผู้หญิงคนนั้นนะถ้าพอให้เดามันชื่อว่าน่าจะชื่อว่าปลาอะไรสักอย่างเลยนะ นะน่าชื่อปลาอะไรสักอย่างนะครับถ้าชื่อคุ้นๆเคยๆกันอยู่นะครับไป หน้าตาเขาค่อนข้างคุ้นเคยนะแล้วเรื่องคดีที่เขาก่อเนี่ยคือแม่งคุ้นเคยมากนะครับไอการบุกรุกป่าเนี่ยนะโดยการเลี้ยงฟาร์มไก่เนี่ยนะเออมันคุ้นๆไง คุ้นๆนะก็ต้องฆ่าให้หมด น่าจะแก๊งเดียวกันหมดแหละนะครับแก๊งเดียวกันกับพาเยสอะนะไอพาเยสนี่ก็นะไอนี่ก็ตัวร้ายเลยตัวนี้คือตัวใหญ่เลยไอนี่คือ big boss นะครับพาเยสเนี่ยคุณนึกว่าที่ได้น้อยนะที่ไหนได้มันบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนเยอะอยู่นะครับนะดูดิ เพราะดูพื้นที่มันค่อนข้างเยอะเลยนะครับฟาร์มของมันใหญ่นะไม่ใช่เล็กๆนะภารกิจนี้ใหญ่หลวงยิ่งนัก และยิ่งเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าผมเกลียดมันเข้าไส้ที่สุดนะครับ หนึ่งในบุคคลที่ผมเกลียดมากที่สุดเลยคือ อีนางตัวดีนี่เลยนะ มาเด็ กูยิ่งเกลียดกูยิ่งชอบนะครับ ไม่ได้เอ่ยถึงใครนะบอกเลยนะครับ มันคือเกมนะทุกคนนะครับอย่าเข้าใจผิดเกมมันสร้างมาผมก็แค่เล่นตามเกมอ่ะเนาะถูกไหมเออถ้ามันเกมไม่สร้างผมก็ไม่พูดหรอกแอบมุมปุ๊บปุ๊บโอเคมาเด็ฆ่าหมดอะสัตว์ โอ้โหนี่แหละฟาร์มไก่ของจริงครับจริงๆผมก็ไม่ได้อยากจะฆ่าไก่นะ ผมอยากจะฆ่าคนเลี้ยงไก่มากกว่านะครับเออนี่คือเป้าหมายหลักที่เราอยากทำจริงๆก็คืออยากฆ่าคนเลี้ยงไก่ไง ผมไม่ได้อยากฆ่าไก่นะผมอยากฆ่าคนเลี้ยงไก่มากกว่านะครับ ทำไมมันถึงให้กูทำลายล้างเยอะขนาดนั้นวะนะ นี่คนสร้างนี่เขาตั้งใจให้กู มาทำลายล้างหรือว่ามาทำอะไรวะเนี่ยโอ้โหเยอะจัดเลยว่ะคุณผู้ชม แล้วส่งกูมาคนเดียวด้วยเหรอเนี่ย เหี้ยเกินไปคนสร้างมาเด็ถ้าคนสร้างเขามั่นใจในฝีมือเรานะครับ จริงๆกูไม่ได้อยากฆ่าคนพวกนี้นะกูอยากฆ่าไอ้คนที่แถลงข่าวเมื่อกี้นะครับนะ <laughs> อยากฆ่ามันคนเดียวพอเลยคือจบปิดฉากเลย ฆ่าคนนั้นได้คือจบเลยนะเอาจริงนะครับผมพอใจเลยเออน่าจะใกล้หมดแล้วล่ะนะครับจากที่ผมวิเคราะห์นะครับน่าจะใกล้หมดละ มึงคุยอะไรสัตว์มาเด็ที่ลูกน้อง ลูกน้องปาลิใช่ไหมนะกูรู้นะสัตว์หัวหน้ามึงชื่อปาลิใช่ไหมกูจำได้ชื่อปอปาดำหน้านะครับ ไอ้พวกเร็วๆเนี่ยปอปาดำหน้าเยอะนะคุณผู้ชมนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะกับปอปานะคนพวกนี้นะครับ ตายหมด โอ้โหเยอะเยอะเยอะตรงนี้เยอะไปหนีก่อนหนีก่อนเยอะมากยังไม่หมดอีกเหรอ ยังไม่หมดอีกเหรอ หมดแล้วดิอ้าวโอ้โห ไอ้เหี้ย ภารกิจ อย่างยากครับ ยากก็เหี้ยแล้วนะครับนั่นก็แค่ทำลายเล้าไก่นะแต่มันนานมากเลยนะเยอะเยอะคือเยอะแบบนานมากเลยนะ เออนะครับนะก็สำหรับ part นี้ก็สำหรับภารกิจทำลาย เล้าไก่บุกรุกป่านะครับนะก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้ากับภารกิจต่อไปนะครับนะสำหรับเกมนี้ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ JORDYY Motherfucker นี่ขอลาก่อนนะนะสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.